ส่องอันดับลูกยางสาวไทย ตารางคะแนน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 สถานการณ์ของทีม volleyball หญิงไทยในการแข่งขันศึกลูกยางหญิงเนชั่นลีก 2025 ต้องบอกว่าแฟนๆ เตรียมลุ้นหนักในช่วงสัปดาห์สุดท้าย โดยหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์ 2 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในสนามนี้แพ้รวดทั้ง 4 เกม อย่างไรก็ตามยังมี 2 แต้มจากการแพ้ญี่ปุ่น 2-3 เซตและแพ้บัลแกเรีย 2-3 เซตทำให้มีแต้มเพิ่มเป็น 5 คะแนนจากผลงานชนะ 1 แพ้ 7 นัดรั้งอันดับ 16 ของตารางจากทั้งหมด 18 ทีม ซึ่งในปีนี้สหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB ได้ออกมาประกาศเปลี่ยนรูปแบบให้มีการตกชั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจะนำทีมอันดับ 18 ตกชั้นไปเล่นในลีกรองฤดูกาลหน้าแทนทำให้จากอันดับตารางคะแนนดังกล่าวทีม volleyball หญิงไทยต้องลุ้นเก็บแต้มเพิ่มในทุกเกมที่เหลือในสัปดาห์สุดท้ายเพื่อรักษาสิทธิ์ลงเล่นใน volleyball หญิงเนชั่นลีกฤดูกาลหน้าต่อไป ปิดฉากสัปดาห์ 2 volleyball หญิงไทย หล่นฮวบ FIVB ประกาศอันดับโลกใหม่ ต้านความสูงไม่ไหว สาวไทย สู้สุดตัวพ่ายบัลแกเรียศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025